ในวันที่แปดกุมภามีพวงประชาล้มตายจำไมผู้ก่อการร้ายถึงกลายเป็นพลทหารไทยมันไร้สิ้นธิดเมตตาลงมือฆ่าคนอย่างสาใจใชป้ปืนกราดยิงทั้งยิงชายคิดดับสลายไว้ชีปไปหัวใจอำมหิตไม่คิดว่าถูกผิดพระครูบริสุทิ์ชีวิตต้องถูกปิดจ,จิตใจมันต้องตามเบนกรรมอยู่ตามติดรอที่ตัวมันทำลวนและไม่มีเศษ ชีวิตคนเราเขาก็รักตัวกลัวตายขอไว้อะไรแด่ผู้ที่จากไปมันเริ่มผิดเพี้ยนเพราะไม่เปลี่ยนแปลงแหล่งปัญหาและที่บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้คนที่ต้องแก้คือใครนะลองนำไปคิดดูสักนิดก่อนที่มันได้เกิดอีกใช่ชาเห็นบอกเลยอย่าทำตามสัญญาให้มาฮาปียังไม่พัฒนาปากกระบอกขึ้นก็ปลุกให้คนไทยแตบปัญหามาเกินจะบรรลัยอนาคตทำท,ที่แท้เขาเป็นหนูหียบใส่และนี่เข้ามาอยู่ปะคู่ ทำไมใชยหน่อยก็ดีนะสมองหรือเพียงซือใจด้วยการแจกเงินทองเ <c oughs> คยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่และววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือกกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหมดหูจนเริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไรเราไม่ใช่เศรษฐีกินดีอยู่ดีมีความสุขทำได้แค่ลุกขึ้นยืนเพื่อนิ้มทั้งที มีเพลงเยอะกว่าผลงานชำนาญแค่แต่ง่อนหกทุกที่ที่ไม่มีใครฟังคุณจะสั่งใครก็ได้ให้ไปติดคุกถึงยุคที่คุกต้องเลือกคนขังใครมีสตางก็หลอดไปส่วนใครที่ลุกมาสร้างข่มบังก็ควรระวังตัวเอาไว้นี่เราที่เขาเรียกกันประเทศไทยในบอกเป็นเมืองประชาที่ปัดไทย ทำไมไทยแร์มันจะก้าวไม่สุดหยุดเดินกันเมินเชยมันจะกลัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นเวลาบุรุษสุดท้ายกลายเป็นโจรที่ออมหน้ามาฉุดรู้สึกจะหน้าด้านจนคนเกลียดคนชัางเหลือให้ประชาชนเพียงแค่เสสตังผภาสีก็ข,ขี่คอคนลำบากทุกวันปัญหาก็มีมากจนมันแก้ไม่ทันในหลักคำสัญญาที่เขาได้กล่าวไว้แค่พูดออกมาจากปากใครก็ทำได้หน้าไหวหลังหลอกและมั่งส่วนใหญ่ประชาชนจะอดตายก็ไม่สนใจแลนะปัญหาโควิดที่ยังคงระบาดทำไมหน่ากาก,ากถึงได้ขาดตลาดสงสารบางคนที่ไม่มีโอกาสคุณหมอเขาก็ช่วยกันจนจะเป็นประสาทจากวันนั้นที่เฝ้ารอ แต่ว่าเขายังไม่พอมันเจ็บช้ำที่ต้องทนกับปัญหาที่มืดมนอยากจะหนีไปให้ไกลจากอำนาจผู้นำไทยใครจะรู้โชคชะตาบริหารเสียเวลาทำไมไทยแลนดมันถึงก้าวไม่ตุ้นยู่เดินกันเบอร์เดยมันถึงัวสะดุดแต่งตั้งตัวเองเข้าเป็นเวลาโมดุดหยุดท้าแกเป็นโจทยอมามาชุดรู้จะหน้าด้านจคนเยียดคนชัง